เราภาวนาเพื่อจะให้ใจของเรา อยู่เหนือความคิด เราจิตของเรา จดจ่ออยู่ที่ลมหายใจก่อน เพื่อจะได้ฝึกสติฝึกสัมปชัญญะสติก็ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เราระลึกอยู่เสมอว่าจะอยู่กับลม จะไม่ทิ้งลม ส่วนสัมปชัญญะเราก็รู้ตัวเราอยู่หรือไม่ ถ้าไม่อยู่เราก็กลับมาถ้าอยู่แล้วก็พยายามศึกษาเรื่องของลม ก็ลมหายใจมีหลายอย่างมีเข้ายาวออกยาวมีเข้าสั้นออกสั้นเข้าสั้นออกยาวเข้ายาวออกสั้น ลึกตื้นเร็วช้าหยาบละเอียดมีหลายอย่าง เรามาศึกษาดูว่า แบบไหนเป็นที่สบายที่สุดสำหรับร่างกายของเราในขณะนี้ เราก็ทดลอง จนได้ที่ ได้ที่แล้วก็รักษาไว้จนกว่ามันไม่สบายอีกแล้วก็เปลี่ยนอีก ความต้องการของร่างกายมันจะเปลี่ยนไป เรารู้เรื่องของลม ใจของเราจะต้องอยู่ในปัจจุบัน ถ้าใจอยู่ในปัจจุบันเราจะได้จับได้ว่ามันคิดอะไร ก็ส่วนใหญ่ความคิดผุดขึ้นมาเช่นความโลภเกิดขึ้นมาความโกรธความหลงความกลัว สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราไปเขว เวลามันเริ่มแรกมันก็นิดเดียว เหมือนไฟที่มันมีอยู่นิดเดียว แต่ใจมันก็ชอบ เป่าให้มันใหญ่ขึ้นมา มันเป่ายังไงเราก็ไม่รู้ส่วนมากเรารู้ตอนตอนที่มันใหญ่แล้ว ไหม้บ้านแล้ว เพราะฉะนั้นต้องให้มันรู้ก่อน ตอนที่มันยังเล็กๆอยู่ เราจะได้หายใจคลายความเครียด จะได้ชี้แจงเหตุผล ให้อารมณ์นั้นดับ เรียกว่าเราอยู่เป็นนายของเขาไม่ใช่เป็นบ่าวของเขา ถ้าจะเทียบก็เหมือนเราเป็นเจ้าของบริษัทแต่เจ้าของบริษัทไม่ค่อยจะรู้เรื่องภายในบริษัทผลงานก็ทำยังไงเขาวางแผนยังไง เขาจะยึดอำนาจยังไงเราก็ไม่รู้ เราต้องสืบความจริงต้อง แปลงตัวเข้าไปข้างใน ทำตัวเล็กๆไว้ก่อน ว่าเขาเป็นยังไง การเคลื่อนไหวของเขาเป็นยังไงพอเรารู้เรื่องของเขาเราจะได้เป็นนายของเขาได้จริงๆเราเรียกว่าเราทันเขา ปัญหาอยู่ในทุกวันนี้เรายังไม่ทันกิเลสกิเลสก็ฉลาดกว่าเราที่เราพยายามสร้างความฉลาดให้อยู่เหนือเขา จึงจะถูกต้อง ชีวิตของเราเป็นไป ไม่ได้เอาความโลภความโกรธความหลงเป็นใหญ่เอาปัญญาเป็นใหญ่ เอาธรรมเป็นใหญ่ เอาธรรมมาปกครองจิตใจของเราไม่มีเสียหายเลย มีแต่เจริญฝ่ายเดียว